โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1บริหารงานโดย นางเกษณีบำรุงบ้านทุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอนำเสนอแนวทางการดำเนินงานสถานศึกษา ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามแนวทางโครงการโรงเรียนคุณภาพ 5 ดาว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในการยกระดับคุณภาพสถานศึกษา ให้เป็นแบบอย่างของการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน หลักการสำคัญของโครงการ มุ่งเน้นการสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัย น่าอยู่ และส่งเสริมการเรียนรู้อย่างแท้จริง โดยครอบคลุม 5 ด้านได้แก่ ความปลอดภัย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โอกาสทางการศึกษา การบริหารจัดการ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการผ่านโมเดล STARS ซึ่งย่อมาจาก S. Safety and Security T. Talent and Student Development A. Accessibility R. Resourceful Management และ S. School Identity and Uniqueness เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนคุณภาพอย่างเป็นระบบ โดยดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ PDCA S. Safety and Security ความปลอดภัยในโรงเรียน มีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด และประตูรีโมทอัตโนมัติ มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุและภัยพิบัติ เช่น แผนฉุกเฉิน การฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ มีการส่งเสริมความปลอดภัยทางจิตใจและสังคม และมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น พื้นที่สีเขียว สนามเด็กเล่นที่ได้มาตรฐาน ห้องน้ำที่สะอาด และเพียงพอต่อการใช้งาน T. Talent and Student Development คุณภาพและศักยภาพของผู้เรียน มีการส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning Project Based Learning และ Problem Based Learning มีการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 เช่น Critical Thinking Creativity Communication และ Collaboration มีการจัดโครงการส่งเสริมศักยภาพและความสามารถพิเศษของนักเรียน เช่น กีฬา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มีการแนะแนวและเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต เช่น การศึกษาต่อ อาชีพ และทักษะชีวิต A. Accessibility and Educational Opportunity โอกาสทางการศึกษา มีการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียนทุกกลุ่ม เช่น ผู้มีความต้องการพิเศษ เด็กด้อยโอกาส และนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ มีการสนับสนุนทุนการศึกษา และโครงการช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลน มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เช่น มีการติดตั้ง DLTV และมีการเชื่อมโยงเครือข่ายการศึกษาทั้งภายในตำบลและในกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น A. Resourceful and Smart Management การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการบริหารงานภายในโรงเรียนตามโครงสร้าง 4 ฝ่าย มีการจัดทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการวางแผนพัฒนาโรงเรียนอย่างยั่งยืน โดยอิงข้อมูลและการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน S. School Identity and Uniqueness เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีจุดเด่นและเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง โดยส่งเสริมค่านิยมและอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงกับชุมชนและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชนในการเรียนรู้ และมีการส่งเสริมการเป็นโรงเรียนต้นแบบในด้านที่โดดเด่น และขยายผลสู่สังคม ผลจากการดำเนินโครงการโรงเรียนมีพัฒนาการในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสะอาด
ห้องน้ำน่าใช้จังเลย
นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนทุกกลุ่มได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม บุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคารจะเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแบบอย่างของสถานศึกษาที่มีคุณภาพในทุกมิติ พร้อมสร้างเยาวชนไทยให้มีศักยภาพในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกความร่วมมือที่ร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ 5 ดาวค่ะ